ด้านหน้าของเรานี่คืองานคอมมาร์ทนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ฮอ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า ไบเทคบางนา เริ่มงาน สิบโมงถึง สามทุ่มนะครับ นี่เลยบรรยากาศภายในงานนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันพาไปดูนะครับ ว่าบรรยากาศด้านในเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในงานคอมมาร์ท สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ นี่คือบูธแรกก็จะเป็นบูธของ ไอ ที City โอ้โห คนเยอะมาก นี่ <laughs> คือ พามาดู พามาดูผู้คน เยอะมาก คนเยอะมาก เดี๋ยวลองมาดูก่อนว่ามีอะไรแบบน่าสนใจบ้าง ด้านนี้เขาจะมีแบบว่าคอมพิวเตอร์ โอ้โห คนเยอะ นี่ครับบรรยากาศ ถ้าใครอยากมาก็มาเลยนะ <laughs> คนเยอะมากเลยเนี่ย โห ดูบนด้านบน นี่คือบรรยากาศภายในโซนของ ไอ ที City นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมบริเวณในงานว่ามีอะไรนอกจากนี้บ้างนะครับ คนเยอะเกินนะภายในโซนเนี้ย ไปออกไปดู อ๋อเนี่ยเขาจะมีแบบว่า คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ อ่ะเดี๋ยวมาดูพามาดูคอมพิวเตอร์ด้านนี้ โอ้สวยนะ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สวยดีของ เอช พี นะครับ ช็อปด่วน พันห้าร้อย เนี่ยเยอะมากเลย ครับ อ๋อ ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นงานคอมมาร์ท สองพันยี่สิบ นะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เท่านั้นนะ ถ้าใครสนใจก็รีบมาได้เลย
เออเขาบอกว่า
โอ้ นี่มีแบบว่าปรินเตอร์ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สามพันแปดร้อย ก็มีปรินเตอร์ใหญ่ๆแล้ว สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ตอนนี้จะเป็นบูธของ Canon นะครับ เจ็ดพัน หมื่นห้า ก็ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ บูธของ เอช พี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็มี เพราะเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ไปดู จอ มอนิเตอร์ดีกว่า ว่า มีอะไรบ้างอยู่ด้านนี้ อืม ครับ จอมอนิเตอร์เยอะมาก แปดพันห้า เจ็ดพันห้า อยู่ด้านใน เก้าพัน ห้าพันสาม โอ้คนเยอะคนเยอะเดี๋ยวเรา ถอยออกมาฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ ไปดูด้านนู้นกัน บรรยากาศด้านนู้นคนเยอะ อ๋อมีบูธของ Microsoft นะครับ นี่ มาดูบูธ Microsoft กัน โอ้บางมาก ของ Acer อันนี้ก็คือที่เราซื้อไป ของ Acer เบามากนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่หมดไวมากเหมือนกัน ถ้าใคร จะซื้อก็คือแบบสามารถพกถือไปไหนมาไหนได้ง่ายๆเลยแต่ว่าแบตเตอรี่หมดเร็ว อันนี้ก็จะมีแบบว่าพวกอุปกรณ์การเชื่อมต่อนะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอาเสียงดังมากเลยไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงชัดหรือเปล่านะครับ ก็พยายามที่จะ เร่งเสียงการพูดให้ดังเท่า นี่มันจะมีแบบ Commart สองพันยี่สิบ มีอุปกรณ์ แบบ ของ ชิ้นส่วนต่างๆประกอบคอมต่างๆเยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดู เรื่อยๆอ๋อมีพัดลม สองร้อยเก้าสิบบาท พัดลมเป็นแบบตัวตัวสีชมพูหนึ่งร้อยบาทนะครับ โอ้ คนเยอะจริง คือ อันนี้คนจริงไม่ใช่ตัวแสดงแทน โอ้เนี่ยอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์ สินค้าลดล้างสต็อกนะครับก็จะมีเมาส์ เมาส์หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแปดสิบบาทก็มีนะคน เนี่ยมีอุปกรณ์การเชื่อมต่อเป็นแบบสายพ่วง ยู เอส บี ต่างๆก็มี อืมอันนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์ชาร์จไฟในรถนะครับ เนี่ยที่วางโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวพาไปดู อืม คือนี่คือบรรยากาศภายในงาน Commart สองพันยี่สิบนะครับ ก็จะ <laughs> เหมือนพามาดูคนเลยไม่ไม่ได้มาดูคอมเนี่ยคนเยอะเกิน Lenovo โอ้ บางคนอาจารย์อ่านเป็น Lenovo ก็ได้หรือว่า Lenovo ก็ได้นะครับ เนี่ยราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสองพันแล้วแต่สเปคนะ ก็จะประมาณนี้ ตรงนี้เป็นฝั่งด้านนู้นจะเป็นของ Acer พร้อมเล่น โอ้
ได้เลยนะคะ
นี่ อันนี้เป็น เครื่องสำรองไฟนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็มี เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พันกว่าบาท สองพัน สามพัน มีหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องเสียง เครื่องเสียงบลูทูธ โอ้ อันนี้คือสำหรับขาเกมมาเนี่ย สวยมาก เป็นสีสี เอออยากได้ปากกาเขียน หน้าจอคอมเหมือนกันนะหน้าจอมันเป็นหน้าจอสัมผัสแต่ว่ามันไม่มีปากกาปัจจุบันใช้นิ้วเขี่ยเอา ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงช่วงไหนนะ หาปากกา ปากกาเขียนคอมกัน จุดชำระเงิน โอ้คนเยอะมาก <laughs> โอ้ คนเยอะ โอ้อยู่นี่ก็จะมีแบบ แท็บลงแท็บเล็ต ลำโพง ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Marshall หูฟังเขาดีมากเลยนะตอนนั้นเอ่อเคยซื้อหูฟัง แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะพังแล้ว <laughs> แบบเสียงดีมาก อันนี้เป็นแบบเอ่อของหัวเว่ยนะครับ คอมพิวเตอร์หัวเว่ย อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูฝั่งกันใกล้ๆว่าแบบเป็นราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหัวเว่ย อืมเนี่ย มีลายสีบางด้วยนะ หมื่นแปด Ryzen เจ็ดนะครับ แรมแปดจิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง ครับ นะ อันนี้ก็เป็นของ ASUS ASUS ก็มีแบบเนี่ย ราคาก็ประมาณนี้แหละ คนเยอะ คนเยอะมาก คือเดินแบบ ไม่รู้จะไปดูทางไหนแล้ว หมุนไปหมุนมา โห อันนี้ เอาไปเล่นเกมนะทุกคน เจ๋งมากเลยเนี่ย ฝั่งด้านนี้เอาไป เล่นเกมแล้วก็ ถ้า โอ้ มันกว้างมากเลยนะ ไปถึงนู่นเลย ไปถึงฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาแบบเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยมี เก้าอี้ โหถ้ามีแบบนี้ไปนั่ง นั่งเอ่อตัดต่อวิดีโอเนาะ สบายเลยเนี่ย นั่งสบาย เนี่ยครับอยู่บูธนี้
คือคุณจะใช้ในรูปแบบของแท็บเล็ตหรือจะใช้ในรูปแบบของโน้ตบุ๊กก็สามารถทำได้นะคะ
แล้วก็
ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี
เดี๋ยวไปดูแบบบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ
นะคะ
มีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ยี่สิบสี่
มาพร้อมกับ
เดือนสูงสุดเลยนะ
Intel เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก พี ซี แอล อี เอ็น วี เอ็ม อีค่ะ
อืม
Intel Wi-Fi หก เอ เอ็กซ์ สองร้อยนั่นเองนะคะ และรุ่นนี้ก็หน้าจอเนี่ยกำลังดีด้วยเพียงสิบสามจุด่สาม
นี
นิ้วนั่นเองค่ะรับประกันนะคะ
นั่นไง
สาม ปี On Site Service สวยขนาดนี้ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วเนาะน้ำหนักก็เบามากๆค่ะราคาอยู่เพียงแค่
โอ้โหเออสวยจริง เออแปลกดีทุกคน
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้เดี๋ยวมีของแถมเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ
นี่นะครับ โอ้ยเจ๋งจริง โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
สามารถถาม Anchor Hall ได้เลย
<laughs>
มีหูฟังนะคะมีเมาส์ gaming ต่างๆ
เออเจ๋งจริง สวยสวย
ยังไงวันนี้เนี่ยคือของแถมเนี่ยจัดเต็มแทบจะเท่าราคากับของขายแล้วแหละใครสนใจนะคะ
เออ เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูเนี้ย สวยปะ สวยจริงๆนะ
ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะ
อันนี้ก็สวย
ระดับ high-end ต้องมาที่ไมล์เลย
โอ้
เราได้รวบรวมสินค้า
นี่
แบรนด์ดังชั้นนำระดับโลกไว้ที่นี่เลยค่ะ
สวยจริง สุดยอด
เอาละค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนิวขอไปแนะนำกันต่อในโซนของคอมประกอบ
ไป
ดี ไอ วาย กันบ้างดีกว่า ด้านนี้โอ้โห เดินมาทีไรต้องรู้สึกว่าอุ๊ยมองยังไงก็สวยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีคอมประกอบยุคเก้าสิบสวยๆอย่างมาริโอ
อืม คอมพิวเตอร์
หรือว่ารถถังทางด้านนี้นะคะ คุณสามารถมาถ่ายภาพกันได้
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ
ลงโซเชียลมีเดียอย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วย
เนี่ย
My
ดูดิ
by เจ ไอ บี นั่นเองค่ะ หรือบริเวณด้านหน้าบูธอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมีนะคะเป็นเคสประกอบน่ารักน่ารักสีชมพูเนาะ
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ดู ดูเคส ดูเคสนี้
โชว์นะคะในเรื่องของการประกอบคอมที่สวยมากๆเลยใครสนใจวันนี้อยากจะมาปรึกษาการประกอบคอมดี
<laughs> ดูเคสนี้ คนดูเคสนี้ โอ้โห
ไอ วาย ราคาพิเศษจากไมล์วันนี้งานสอง
เวอร์ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่า
วันสุดท้ายก็รีบมาสอบถามกันนะคะ
เย้
เราพร้อมที่จะมอบโปรโมชั่นสุดพิเศษให้สำหรับทุกท่านแน่นอนค่ะเอาละค่ะ
ยังไง สวยดี เนี่ย เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสวยมาก <laughs> มันแบบ แปลกมากเลย แต่ละอันของเขานะ ดู ดูฝั่งด้านนี้จะเป็นแบบของ นี่ ด้านใน แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็มีแบบเป็นรถถังเลยนะ <laughs> เจ๋งมากเลย โอ้โห สุดยอดมากเนี่ย ใหญ่มาก เอาไปตั้งแบบว่าคือ อยู่ในบ้านนี่ เด็กร้องอยากได้เนี่ยสวยจัด iStudio โหด้านนี้คนก็เยอะมาก ทำไมคอมงานคอมมาทำไมคนเยอะขนาดนี้ ดู นี่ของ Lenovo สามารถที่จะเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับลงสถานีบางนาแล้วก็เดินมาที่ ไบเทคบางนาได้เลยนะครับ บรรยากาศจะประมาณนี้แหละ คนเยอะนิดนึง เดี๋ยวให้ดูแบบ บรรยากาศโดยรวมนะครับ คือบางอันก็อาจจะเข้าไปไม่ได้นะเพราะคนเยอะ ถ้าไม่ใช่ก็ดูคนเนี่ย ดูคนฝั่งนู้นดิ แล้วก็ดูคนในนู้น เยอะจริง นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเขาก็มีแต่แบบ มันเป็นงานคอมมาร์ทอะเนาะมีมีอุปกรณ์คอมแบบ คอมโน้ตบุ๊กคอม พี ซี อะไรแบบนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากก็คืองาน แบบนี้ก็จะเป็นแบบการมา ซื้ออุปกรณ์คอมซื้อคอมพิวเตอร์ โอ้โหนี่เป็นศูนย์มี่เลยนะครับ นี่ไงที่เราอยาก นี่ไงที่เราอยากได้มากเลย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทแต่ว่า ก็ไม่รู้ว่าจะ เอาไปใช้ยังไงบ้าง <laughs> มี่ เสี่ยวมี่ คือ มีทุกอย่างให้เลือกสรรอยู่ด้านใน เดี๋ยวเราไปดูแบบ เสี่ยวมี่ อืม มีแบบอันนี้ด้วย ลู่วิ่ง ลู่วิ่งเสี่ยวมี่ก็มี อ๋อลู่วิ่ง ลู่วิ่งเสี่ยวมี่ เนี่ยก็ประมาณเนี้ย ของเยอะนะครับ อุปกรณ์ต่างๆแบบ เสี่ยวมี่เขาผลิตทุกอย่างอยู่แล้วอะ สักกระเบือยันเรือรบ อยากได้อะไรก็มาดูที่บูธเสี่ยวมี่นะครับ คนเยอะ อืม ตรงนี้ มีตรวจเครดิตบูโรฟรีด้วยนะครับ <laughs> เมื่อสักครู่มองมันผ่านอ่านว่าตรวจโควิดฟรี <laughs> พอดูดีๆเปิดตรวจเครดิตบูโรไม่ใช่โควิด โอ้นี่ ตรวจเครดิตบูโร โอ้ หมื่นเก้า ราคาเขาก็ส่วนมากจริงๆอ่ะราคาก็อาจจะลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะทุกคนแต่ว่ามัน มันไม่ได้ดีตรงที่แบบราคาถูกมากๆครับคือมันจะเป็นของแถมซะมากกว่านะ พอราคาเท่านี้อ่ะผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์กี่เดือนเอ่อก็จะมีของแถมหลากหลายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเราไปซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ยก็อาจจะแบบราคาไม่ได้ต่างกันมากนะแต่ว่าตามร้านอาจจะไม่ได้มีของแถมเหมือนเหมือนในงานนะ นาทีทองหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย แต่ยอมรับเลยว่าทีวีถูกมากช่วงนี้ทีวีถูกมากเนี่ยมีร้าน นั่นนะ ร้านค้า อ๋อ นอกจากว่าจะมีแบบ ฝั่งนี้อ๋อฝั่งด้านหน้านี่จะเป็นของ หัวเว่ยโดยตรงนะครับ เป็นแบรนด์หัวเว่ย บูธหัวเว่ย เดี๋ยวเราไปดูในบูธหัวเว่ยกัน ช่วงนี้หัวเว่ยก็ หนักนิดนึงนะ หัวเว่ย โอ้เนี่ย มีทั้งแบบมือถือแท็บเล็ตนะครับคอมพิวเตอร์ นี่เป็น คอมพิวเตอร์หัวเว่ย คอมพิวเตอร์หัวเว่ย ฝั่งด้านนู้นก็มี อ๋ออันนี้เป็นแบบ อุปกรณ์เสริม อืม สามสิบสองจิกหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ สิบหกจิก สามร้อยเก้าสิบมันแล้วแต่ยี่ห้อ Memory Card แบบเยอะแยะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ หูฟังก็มีนะครับ หูฟังบลูทูธสามร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวนี้หูฟังบลูทูธราคาไม่แพงแล้วนะ ตาม ร้านสะดวกซื้อนี่ก็มีแบบหูฟังบลูทูธจำหน่ายเยอะแยะเลยนะครับ ฝั่งด้านนู้นอ๋อจะเป็นของ อ่าเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งที่เป็น โซนของแบบ Memory Card บริอุปกรณ์เสริมกันก่อน เคสมือถือก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบูธมี่ เหมือนกัน อันเนี้ยเป็น โซนของแบบ Memory Card นะครับ Memory Card ก็ราคาไม่แพงแล้วนะเดี๋ยวนี้ อันนี้ อ๋อเขาเป็นแบบว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ หมดแล้ว เนี่ย ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะ สามร้อยยี่สิบ บาท หกสิบสี่ จิก ถูกมาก ฝั่งด้านนู้นก็จะมีเหมือนกัน อืม คอมพิวเตอร์เซ็ต โอ้บูธนี้ใหญ่มาก บูธบูธด้านหน้าของเราใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูบูธนั่นนี้ โอ้โห บูธใหญ่มาก แล้วคนเยอะมากด้วย เดี๋ยวไปดู ด้านในกัน อืม โอ้โห คน เยอะขนาดนี้ ไปดู gaming gear โน อันนี้เป็นแบบลำโพงนะครับ โอ้โห ซึ่ง อืม อยู่ เป็นสี ซื้อแบบนี้ไปวางโน้ตบุ๊กก็ดีแล้วนะ สีสวยดี อ่าเดี๋ยวพามาดูนี้ อันนี้ สามพันแปดร้อย สองพันห้า โอ้โหฟุ้งฟิงมาก เพราะว่าเนี่ยพิมพ์มันมากเลยอ่ะ มันเนี่ยมันต้องมีเสียงอย่างนี้ด้วยนะ มันต้องพิมพ์อย่างเงี้ย โอ้โห พิมพ์แบบ เอกสารมันมากเลย ปั๊บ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  เนี่ยมีไฟ โอ้ สวยสวยสวย เดี๋ยวพามาดูคอมพิวเตอร์กันนะครับ Acer หมื่นเก้า หมื่นห้า ถามว่า เว้นระยะห่างกันหรือเปล่าอ่ะดู ไม่พูดเยอะ นี่แหละ ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ โอ้
เพื่อรับสิทธิ์บัตรส่วนลดฟรีได้ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบจอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ
มาเรียบร้อยแล้ว ขอความร่วมมือทุกท่าน นำใบเสร็จรับเงินครบทุก สามพัน บาท มาลงทะเบียนแลกคูปองชิงโชคได้
อืม
ที่จุดบริการบิ๊กโบนัสบริเวณหน้าหอ อี เอส เก้าสิบแปด
คอม
เก้าสิบเก้า
แรมแปดอันนี้เป็นคอมประกอบนะครับ
ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ และขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ
นะ คอมพิวเตอร์เยอะมากอุปกรณ์เสริมก็เยอะมากแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแบบเห็นอุปกรณ์ชัดเพราะว่าคนเยอะ
เนื่องจากภายในงาน
ตรงนี้มีมีรับ cashback โปรโมชั่นต่างๆเลยนะครับของของบัตรเครดิตต่างๆที่ร่วมโครงการอ่ะมีศูนย์เปอร์เซ็นต์แบบอะไรต่างๆนานา
เว้นระยะห่าง
ไป
สแกนเช็คอินเช็คเอาท์ระบบ
ก็จะ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องออกไปด้านนอกดีกว่า
เรียนผู้ร่วมชมงานทุกท่าน ด้วยความห่วงใยจากผู้จัดงานคอมมาร์ทไทยแลนด์ ขอความร่วมมือทุกท่าน ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่าง สแกนเช็คอินเช็คเอาท์ระบบ
เว้นระยะห่าง
และหากท่านใด
เว้นระยะห่าง
ที่ช้อปปิ้ง
เว้นระยะห่างกับใครอะ
แล้วขอความร่วมมือทุกท่าน นำใบเสร็จรับเงิน
แน่นกันขนาดนี้เว้นระยะห่างกับใครอะ
ลงทะเบียนแลกคูปอง
เว้นไม่ได้นะจ๊ะ
ที่จุดบริการบิ๊กโบนัส
ดูดิ ไป
บริเวณหอ อี เอส
นี่เลย นี่คือบรรยากาศทั้งหมดนะครับ ก็ยังเหลือเวลา วัน เขาเริ่ม ยี่สิบถึงยี่สิบสาม นะครับก็ สามารถมาได้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับสิงหาคมนี้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวออกไปด้านนอกแล้วคนเยอะมากเลย สวัสดีครับ